สองเรื่องที่คุณจะต้องเข้าใจก่อนซื้อประกันภัยหากว่ารถคุณนะคะไม่ใช่สภาพเดิมๆนั่นก็คือมีการตกแต่งเพิ่มเติมนั่นเองนะคะข้อแรกก็คือวันนี้ถ้ารถเรามีการตกแต่งเพิ่มเติมสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือแจ้งรายละเอียดการตกแต่งเพิ่มเติมให้บริษัทประกันภัยรับรู้รับทราบและก็ซื้อค่าเบี้ยประกันภัยคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมอันนี้เวลาที่เราเคลมก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราได้ชำระค่าเบี้ยประกันภัยเพิ่มด้วยการซื้อประกันภัยคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมไปแล้วข้อที่สองก็คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าคุณไม่สะดวกที่จะชำระค่าเบี้ยประกันภัยเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งคุณก็ซื้อประกันภัยนะคะแบบที่ให้ประกันภัยคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งไม่เกิน สองหมื่น บาทแต่อันนี้คือคุณจะต้องเข้าใจว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุประกันภัยจะคุ้มครองในวงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทแต่จ่ายตามราคา standard ไม่ใช่ราคาที่คุณตกแต่งเพิ่มเติมมาดังนั้นอันนี้เป็นสองข้อเป็นสองทางเลือกที่ให้รถนะคะที่เราไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมๆไปตกแต่งเพิ่มเติมกันมาได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นก่อนเลือกซื้อประกันภัยนะคะหากคุณมีคำถามสงสัยนะคะหรือแม้กระทั่งสนใจนะคะสอบถามเรื่องแพ็กเกจประกันภัยทัก inbox หรือ ไลน์ แอดมาคุยกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ